เผยโมเมนต์ความสนิทของแอฟและนนกุลงานนี้ชัดเจนแล้วค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าหลายคนนั้นคอมเมนต์กันสนั่นค่ะหลังจากที่ทิมพิธาและสาวแอฟทักษอรเปิดเผยให้เห็นเป็นรูปภาพถ่ายคู่กันพร้อมกับลูกสาวทั้งคู่ค่ะ ล่าสุดแม่แอฟคอมเมนต์แล้วโดยแม่เองเมนบอกว่าดีที่พี่พี่พิมพ์กับปีใหม่ได้เจอกันทางด้านของนนกุลเองนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ตกเป็นประเด็นในข่าวนี้ค่ะ เข้ามาคอมเมนต์โดยเป็นการยกถึงอีโมจิยกมือปิดปาก ล่าสุดมดดำเผยแล้วนะคะว่าการพูดถึงประเด็นแอฟและนนกุลเองที่ร่วมงานซีรีส์ด้วยกัน ล่าสุดมีคลิปและโมเมนต์ความสนิทหนุ่มนนกุลเองช่วยถือผ้าคลุมไหล่ให้แม่แอฟทั้งนี้วงใจเองนะคะก็ได้มีการเปิดเผยแล้วค่ะว่าทั้งคู่เพียงแค่สนิทกันเนื่องจากว่าร่วมงานด้วยกันเท่านั้นละค่ะ